วทางอะครูหมุนอยู่นะ
ค่ะของหนูนะคะเป็นเรื่องคลองหินดำนะคะเนี่ยค่ะบริเวณที่พบของหนูก็เหมือนอาจารย์เลยค่ะที่ราบลุ่มแล้วก็การกระทำภายในร่มก็คือการที่น้ำกัดเซาะค่ะกระบวนการเกิดเนี่ยมันเกิดจากการน้ำกัดเซาะลำธารมายาวนานแบบหลายร้อยปีมากๆมันก็เลยเกิดเป็นคลองหินดำขึ้นมาค่ะ ความสัมพันธ์ของมนุษย์ที่มีต่อสิ่งแวดล้อมนะคะของหนูจะเพิ่มมาจากของอาจารย์ก็คือจะมีกิจกรรมทางน้ำที่ว่าให้เช่าห่วงยางเล่นน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็การศึกษาธรรมชาติค่ะ ส่วนการทำกิจกรรมของมนุษย์ในข้อที่แล้วที่ส่งผลต่อพื้นที่นี้ของหนูจะเขียนว่า เมื่อมีนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ นักท่องเที่ยวก็จะเอาอาหารมากินมันก็จะเกิดขยะพอมันเกิดขยะขยะลงแม่น้ำน้ำมันก็จะเน่าเหม็นมันก็จะไม่น่าเที่ยวเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ ความสามารถในการมองอนาคตและตัดสินใจอย่างเป็นระบบนะคะก็คือการแก้ไขปัญหาในสิ่งที่หนูพูดก่อนหน้านี้หนู แก้ไขปัญหาเป็นจัดโซนสำหรับการนำอาหารเข้านะคะ เป็นโซนนี้เอาเข้าได้โซนนี้ก็ห้ามเพราะว่าจะได้ดูแลรักษาความสะอาด แล้วก็มีการจัดถังขยะไว้เป็นที่ๆแล้วก็มีการจำแนกขยะค่ะเพื่อที่ว่าเราจะได้นำขยะที่เราจำแนกไปใช้ประโยชน์ได้อย่างขวดน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็ไปขายพอได้เงินมาก็มาทำนุบำรุงสถานที่นี้ให้มันดีขึ้นได้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ